อืม เอาไปกินเลย ตัดแล้วเหรอ
มาถึงก่อนมาเช้า
วันนี้ วันนี้มากินหลายแก้วเลยนะไหวใช่ไหม
สบายมาก
สบาย
โอเค
โอเค
มาก
ได้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel eatguide นะครับผมวันนี้เรามีพิธีกรคนใหม่นะฮะ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วสวัสดีครับ
ไหนโชว์หน้าตาหน่อยถอดแมสออก
ดุยครับสวัสดีครับ
เออ
อันไหนถอดแมสสิ นี่ไม่ใช่แมส
เออ นี่ไม่ใช่แมส
เออเออเอออันนี้ face shield อันนี้
นี่อะไรเนี่ย
face shield
ไหนไหนถอดแมสสิ
เฮ้ยไม่เคยเห็น
ชิคปะล่ะชิคปะ
ถอดแมสเหรอได้
เอ้ย
เอ้ยนี่ไม่ใช่บอลนี่หว่า
อันแน่
เอ้ยอยากรู้ว่าแมสอะมันใส่ฝั่งไหนปกติแมสมันจะมีด้านด้าน
ด้านขาวกับด้าน
ด้านขาวกับด้านเนี้ยเออ
เอาฟ้าออกข้างนอก
ใช่
ใช่ปะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมารีวิวอะร้าน
เหรอ
ไม่ไม่
แบร์เฮาส์มาแมสเมิร์ดอะไร
แต่ แต่อันนี้ซีเรียสเนี่ยปกติแล้วมันควรเอาด้านด้าน
ซีเรียสเหรอ
ก็มีมีสันอยู่ข้างบนแล้วก็ด้าน
ด้านสีออกข้างนอก
ด้านนี้อยู่ข้างนอกใช่เพราะข้างในต้องเป็นสีขาว
เออเพราะว่าเหมือนกับแบบ
อ่า
ด้านนี้มันจะกันเชื้อโรคเข้า
โอเค
เมื่อกี้กันเชื้อโรคออก
อ๋อ
ถูกปะ
ได้
เข้าเรื่อง
ซัดหมดแก้วไปละหนึ่ง
เข้าเรื่องดีกว่า
มาอันนี้คือสิ่งที่เราจะกินวันนี้
วันนี้
My Dear Summer นะฮะที่รักใช่ไหมที่รักของฉัน
ที่รักในยามอ่า summer อ่า
หน้าร้อน
เออหน้าร้อนหน้า
หน้าร้อน
ใช่
ร้อนที่แสน
น่ารัก
เอ้ยได้ได้อันนั้นได้นะหน้าร้อนที่แสนน่ารักเฮ้ย
เอ้ยได้
เออ
เออ
ตั้งให้เขาเลย
แต่ว่าเมนูนี่คือน่ากินอยู่นะดูดิดูสีสันดิมีความมันแบบ summer สูง
อ่ะไหนแนะนำหน่อยสิมีเมนูมีเมนูอะไรบ้าง Yuzu Butterfly Pea
Pea ที่แปลว่า
ใช่อันนั้นแหละ
ไม่ใช่
ใช่ปะแล้ว honey เนี่ยแปลว่าอะไร
น้ำผึ้ง
ที่รัก
เอ้ยเข้าไปกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้กินสี่เมนูนี้นะฮะ
เมนูใหม่นะครับ
อันนี้ที่เราจะกินเอาหมดเลยไหม
เอาหมดเลยคนละ
เอาหมดเลย
หมดเลยเหรอ
แก้วนี่มันมีเป็นชุดด้วยนะ
อ่
เอ้
อ่าตอนนี้
า
ย
ลดราคาอยู่ด้วย
เอ้ยดี
อืมจากสองร้อยสิบห้าบาทเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เออ เหลือร้อยเก้าเก้า
ได้
บาท
บาทครับ
งั้นเดี๋ยวพวกเราสามคนเอาหมดเลยนะครับคุณพี่อันนี้เป็นทีมการตลาดใช่ไหมครับผม
ครับสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดี
นี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้แนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับพี่ก๊อฟนะครับเป็นการตลาดของแบร์เฮาส์ครับ
ได้คือเดี๋ยววันนี้ผมอยากจะขอเข้าไปดูตอนทำข้างในแล้วก็แบบจะถามพี่เล็กน้อย
โอ้ ได้เลยได้เลยยินดีมาก
เนาะ โอเคกลัวกัน
ถามถามนิดเดียวนะถามเยอะไม่ตอบ เล็ก
ไม่อาจจะต่อยแล้วนะเมื่อกี้จะต่อยแล้วนะ
ต่อยแล้ว
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้จะต่อยแล้วนะ
ไม่มีกล้อง
อ๋ออย่านะฮาริโบ อันนี้คืออะไรฮะช่างแก้วอะครับ
ไม่อันนี้ช่างทำชานมดิ
อ๋อเหรอ
เออ
หรือว่าช่างใจ
อันนี้อันนี้หนึบเจลลี่นี่เป็นแบบรสชาติน้ำผึ้งเลยใช่ไหมครับ
เอ้ย
ๆใช่ครับน้ำผึ้งป่าเป็นเจลลี่บุกน้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งป่าเดือนนะ อันนี้เดือนไหนครับเดือนห้าหรือเปล่า
เดือนนี้แหละเดือน summer นี่แหละ
อ๋อเดือนนี้
นี่ใส่อะไรครับ
เป็นน้ำส้ม yuzu ครับ แล้วก็ shake
อ่ะพี่นัทอยากลอง shake ไหม
ไม่ครับ
ไม่อยากลอง shake
เดี๋ยวคลิปยาว โอ้
โอ้ อ
นี่นะครับเป็นอัญชันแท้ แล้วก็ทำจากผงอัญชันแท้เลย ไม่มีผสมสีทั้งสิ้น
อืมสี
คือ
สีน่ากิน
มันก็จะไปผสม
คือ
มากสี
ใช
อัญชัน
กันเอง
สวยมาก
อ่ะอัญ่ชันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมแล้วพอลงไปอ่ะมันเป็นแบบ
ใช่ ก็จะม่วงๆอมชมพูอะไรอย่างนี้
ม่วงๆอ่ะ อ่า โอเค
สวยงามมากครับ
พวกนี้ผมมีคำถามไอ้ตัวบุกหน่อยคือเหมือนกับเอาน้ำผึ้งไปกวนกับตัวบุก
กับ กับตัวบุกใช่แล้วกลายเป็นเจลลี่ขึ้นมา
อ่าคือมันไม่ได้หมักน้ำผึ้งใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เจลลี่เป็นกวนเลย
อยากชิมอะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมไอตัวเยลลี่กันมา
ขอบคุณครับ
อ่ะแจกช้อน
ทุกคน อืม หนึบ
ดื่มเป็นน้องหนึบ
หอมมากหอมมาก
อยากอยากกินแล้วอ่ะ
น้ำผึ้งป่า ดอกไม้ป่านะ
อืม feel เหมือนนี่เลย เนี่ยเยลลี่อ่ะ เยลลี่ sunsu อ่ะเออคล้ายๆกันเลย
ซันสุฮะ คล้ายๆคล้ายๆแต่อันนี้มันจะหนึบกว่านิดนึง
อืม หนึบจริงแล้วก็หอมน้ำผึ้งมากไม่หวานจนเกินไปแล้วก็แบบหอม
ดีมาก
อืม
ตอนเนี้ยขอผมอยากชิมเยลลี่สตรอเบอรี่ก่อนได้ไหมครับอยากอยากรู้ว่ามันมีความต่างกับต่างกับไอ้นี่ยังไงบ้าง
อ่ะได้เลยอ่ะ
จากช้อน
อ่ะแจกช้อน
แจกช้อน
คนละคำ
อืม
สตรอเบอรี่ผสมลิ้นจี่เหรอ
เป็นเป็นสตรอเบอรี่
ไม่
แต่มันเหมือนมีกลิ่นลิ้นจี่
นิดนึงมันมีกลิ่นลิ้นจี่อาจจะเป็นที่ถ้วยหรือเปล่า
อาจจะเป็นนี้ด้วย
แต่ตัวเนี้ยหวานน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะ
อืม หวานอมเปรี้ยว
แต่หอม
แล้วได้ texture ใช่ไหมเม็ดเม็ดที่มันเป็นเม็ดเจียครับ
เป็นไรอะครับ อ๋อกินแล้วแบบ
เมเจีย
สุขภาพอิ่มอิ่ม่
ใช
อิ่ม
นานอิ่ม
อิ่ม
ง่าย
เร็วอะไรอย่างนี้
ง่าย
ทำไมถึงไม่ได้ใช้เม็ดสตรอเบอรี่จริงๆนะ
เพราะว่าเม็ดสตรอเบอรี่จริงๆมันเล็กมากเนี่ยพอพอเราเอาสตรอเบอรี่มากวนกับตัวเนื้อบุกแล้วมันจะสลายหายไปเลย
อืม
ก็เลยเอาเม็ดนี้มาทดแทนเพื่อให้เหมือน
ใช่
texture เหมือนสตรอเบอรี่
ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็ทำให้อิ่มกินไม่หยุดอีกแล้ว
คืนครับ มันทำอะไรวะ
บอลทำอะไรอ่ะ
กระจกที่แบรนด์ของเขาใสดีนะ
เออ
ใส่หัวไป คนไม่เคยกิน
ได้ต้องลองกินก่อน
เฮ้ยยิ้มเขย่าก่อนเขย่า
อ๋อเช็คก่อนใช่ไหม
เออ ที่จริงแค่นี้พอนี่นี่นี่
เออเจาะนะเออ
ปึ๊บเออพอแล้ว เออแค่นั้นแหละกินเลย เป็นยังไง
อืม
อร่อยไหม
อันนี้อร่อยมาก
อืมน่าจริงจังมากไหนบอกกล้องสิว่าอร่อยแค่ไหน
อร่อยมากครับ
เอาจริงๆนะอารมณ์แบบเนี่ยไม่มีไม่มีลูกค้าไม่มีใครอยู่
จริงจริงจริง จริงๆเพราะว่าปกติอะไม่เคยกินแบร์เฮาส์เลยอันเนี้ยครั้งแรก
อืมปกติกินแบบอะไร
ปกติก็กินชานมไข่มุกน้อยมาก
อ่า
แล้วเป็นไง
อ่า
โอเค
ไข่มุกตัวไข่มุกเขาเป็นยังไงแตกต่างจากที่อื่นไหมไหนบอกลองลองบอกดูสิ
ไข่มุกอะมันหนึบๆอะแบบ หนึบๆแล้วมันก็หอม
มาเรามากิน
หนึบๆอยู่นะ
summer ของเราดีกว่านะครับ คือ cup holder เขาอ่ะก็มีความเป็นแบบ Summer อยู่นะเนาะ
อืม แต่ว่าเราอยากโชว์ไงเราขอดึงออก
โชว์ ชอบโชว์
อืม
นี่โอ้โหสวยมากเขาบอกว่าถ้าเกิดเขย่าสีมันจะเปลี่ยนใช่ไหมฮะ ลองเขย่าดูดิ นี
นี่่
สีเปลี่ยนสีเปลี่ยน
สองคนนี้กินแบบเขย่าเดี๋ยวของบอลจะกินแบบไม่เขย่าลองดูแล้วค่อยเขย่าทีหลัง
อืม
ดีไหม
อืมดี
ดีไหม
อืมดี
อืมอันนี้ยังไม่เขย่า อย่างอ่ะบอกก่อน
เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวหวานอืมเปรี้ยวหวาน มันแบบ yuzu
เขย่าเหอะ ข้นเลย
เปรี้ยวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อืมมันเปรี้ยวอย่างเดียวเลย
เปรี้ยวหอม yuzu
อืม
ก็หวานน้ำผึ้งนิดนึง
แล้วประเด็นคือเพิ่งแปรงฟันมาแล้วเมื่อกี้อันนี้นะโอ้โหเป็นแบบเวลาแปรงฟันแล้วกินอะไรมันเปรี้ยวๆมันจะฝาดๆอ่ะ
มันเข็ด มันเข็ดเข็ด
เออเป็นเป็น
เออแต่นี่เพิ่งกินข้าวมากินแล้วเป็นไง
อร่อย มันก็เหมือนอัญชันมะนาว
อืมคล้ายๆเอออารมณ์แบบ
ใช่
แต่ว่ามีความหอมมากกว่า
อัญชันมะนาว แต่เขาบอกว่าอัญชันอ่ะเป็นอัญชันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วตัวเยลลี่กินกับเครื่องดื่มเป็นไงบ้าง
เป็นคนชอบเยลลี่อยู่แล้ว
อืม
ชอบความที่แบบเหนียวหนุบด้วยแล้วแบบพอมันผสมกันรู้สึกว่าเออมันเป็น perfect texture
อ
อื
เฮ้ย
ม
ม
แต่จริงๆอยากอยากลองล้างปากดูอะแล้วแบบว่ามากินใหม่
นี่
กินคู่กัน
ใกล้ตัวคุณ
อืม
เป็นโม
โม
โมจิ
จิ
จิโร yuzu
โร yuzu นะฮะ
พร้อมกันมากครับเมื่อกี้
มีสี่ชิ้นพอดีเลยอุ้ยเขาห่อมาด้วยปกติ
ถ้าพอดีต้องมีสาม หนึ่งสองสาม
ช่างภาพไงเผื่อแผ่
อ๋อ
อ๋อโอเค
เออ
ผมขอโทษครับทุกคน ผมผิดไปแล้ว
แกะยังไงเนี่ย คนละชิ้นคนละชิ้นถ้าอร่อยเดี๋ยวขอสอง
อืม
หอมนะ
เฮ้ย
หอมมาก
หอมหอมแบบโยเกิร์ต
หอม
ส้มๆอืม
อืม
อืม เหมือนกินแยมส้มอ๋อนี่ไงมันมีชั้นส้มอยู่เนี่ย
ใช่แล้วก็ตัวแป้งโมจิอ่ะมันแบบมันหนึบหนึบอ่ะอืม
อืม
คำแรกที่กินเข้าไปนุ่มเนื้อสัมผัส
นุ่มนุ่มมาก
หอมโยเกิร์ตไหนลองกินด้วยกันเขาบอกว่ากินด้วยกันแล้วจะเข้ากัน
หอม อืม
ช่างภาพไงเผื่อแผ่
อ๋อ
นี่แสดงว่าเป็นคนที่ไม่เผื่อแผ่นะ ทุกคนดูนี่เนี่ยมันยืดมากเลย เอาไปกินเลย
เป็นนินจา
อันนี้จะเป็นชาดำลิ้นจี่ผสมกับหนึบสตรอเบอรี่นะฮะตัวนี้
ลองบ้างลองบ้าง ไม่เขย่าอ่ะต้องเขย่าปะ
อันนี้ลองไม่เขย่าไง
เอาจริงๆเมื่อกี้อยากลองหรือลืม
ลืม <laughs> แต่มันได้อยู่
ได้กลิ่นได้กลิ่นลิ้นจี่ลอยมาเลยอะ
ลิ้นจี่แบบหอมมาก
นี่ขนาดไม่ได้เจาะได้กลิ่นจากแก้มนี้ลอยมาเลยอะ
อืมข้างล่าง
เฮ้ย
อะไร
ตัวนี้ดีไม่ค่อยหวานมันมีชาผสมไงชาลิ้นจี่หอมแล้วก็ให้ความแบบ
ใช่
ไม่หวานมากกินได้เรื่อยๆ
มันแบบ หวานหอมปะมันเหมือนแบบมันหวานหอมผลไม้แต่มันหวานเปรี้ยว
ใช่แล้วมันก็แบบ
แต่สิ่งที่ดีที่สุดนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดก็คือเยลลี่
เออมันแบบ
อืม
มันแบบมันหนึบแล้วมันก็หอมอะเนาะแต่นี้อร่อยมากเลยอะ
หนึบมาก
อืม
นี่ชอบนี้มากกว่า
หรอนี่ชอบอันนี้มากกว่าเปรี้ยวๆเฮ้ย
นี่ชอบทั้งสองอย่างเลย เฮ้ย มาเหนือมาเหนือ อะไรเบรกอะไรพวกเนี้ย
แต่กินไปกินมารู้สึกว่าชอบนี้แหละอันนี้มันจะแบบพอกินเรื่อยๆมันจะเลี่ยนกว่า
เนี่ย
เฮ้ยมันมันคนละ
เนี่ย
กลับไปกลับมา
โอกาสคนละโอกาสคือถ้าเกิดว่าช่วงไหนน้ำตาลตกอ่ะอยากจะกินอันนี้อืมแต่ว่าช่วงไหนที่แบบง่วงอยู่ในออฟฟิศทำงานเลี่ยนๆก็อันเนี้ยตื่น
อืม อืม
แต่ว่าเราลืมบอกไปว่าข้อดีของอันเนี้ยมันไม่มีคาเฟอีนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าไม่ผสมชา
อืม ใช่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 
ใช่
อันเนี้ยมันจะมีแบบชาดำมันจะมีความแบบ
ชาด้วย
ชาดาดาดัม
ความหอมชาแล้วก็กลิ่นชา
เยี่ยมเยี่ยม
กำลังช่วงนี้มีสาระอยู่นะฮะ
เออ อะไร
ไม่ปล่อยผ่านไม่
ช่วงนี้มีสาระ
ไม่ปล่อยผ่านเราห้ามปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่าน
คืออันเนี้ยมันจะมีคาเฟอีนใช่ป่ะพอบางทีเด็กกินแล้วอาจจะแบบนอนไม่หลับได้งั้นเด็กอันเนี้ยเด็กกินได้เลย
ในตัวชาเนี่ยมันมีแบบต้องกินกับอะไรไหม มันถึงจะเข้ากันอะไรเงี้ย
ชากินกับคุกกี้
ไม่ใช่ มันมีของเขาก็คือตัวนี้นี่ก็เป็นโรลลิ้นจี่อันนี้มีความชมพูชมพูจี่
มีแบบโยเกิร์ตลิ้นจี่ยำลิ้นจี่
จะมีความแบบ
ลิ้นจี่
รสชาติจะ soft soft หน่อย
ใช่
ถ้าเปลี่ยนเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่นุ่มนวล
ไม่ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี้ไม่เหมือนตัวแบบ
ใช่
เมื่อกี้มันร้อนแรง
เมื่อกี้นี้
ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นี้ใช่
เซ็กซี่ เมื่อกี้
ใช่
เมื่อกี้นี้
ใช่
ย้อนย้อนย้อน
เอออันนี้แบบแตกต่างกันนี่จับเป็นคู่เนี่ย
เออ
อืมเป็นเซตเป็นเซต
อืม
เออว่ะความแบบเซ็กซี่ร้อนแรง romance honey อันนี้รักแล้วแล้วก็จะแบบ
อืม อืม
soft
เออใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
ๆรู้ไหมขายถึงวันไหน
รู้ขายตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนถึงสามสิบมิถุนายนครับ
อืม
อื ม
ถ้าเกิดหลังสามสิบจะขายอีกไหมครับ ไม่ขายแล้ว
ไม่ขายไง
เป็นช่วง summer ไง
ใช่เป็นเพื่อน summer เขา
อันแบบใครที่อยากกินต้องมาต้องมาลองเนาะ
ต้องรีบมาลอง
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด
sub กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ฝากพิธีกรคนใหม่ด้วยนะฮะคุณดุยน้องดุยอายุเท่าไหร่ครับ
น้องดุยครับ ยี่ยี่หกครับ
ยี่สิบหกนี่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดฮะ
ยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็ยี่สิบห้านะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายฝากรายการใหม่ของดุยด้วยฮะกำลังน่าจะ
อืมใช่เหรอ
on air ในภายในไม่เกินสามเดือน
ใช่ครับ
ใกล้ไปปะ
ไกลไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ และอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งแบร์เฮาส์อย่าลืมแบร์เฮาส์ ทำไมต้อง dead air ด้วยอ่ะ
เหมือนวันนี้เรามาแกล้งดุยอ่ะ โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย